เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาไปที่สมุทรปราการกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราจะไปที่วัดขุนสมุทรจีน ที่พระสมุทรเจดีย์เราขับรถไปเรื่อยๆ ถนนสุขสวัสดิ์ เราจะไปที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า ขับไปสองข้างทางเนี่ยโอ้โหแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะมัน มีความสุขมากเลย เห็นนกไหมครับ นกเกาะอยู่ ที่ ริมคลอง ซึ่งเขาทำเป็นตะข่ายไว้ดักปลา นกก็ไปเกาะอยู่ตามตะข่ายเรียงเป็นแถวสวยงามทีเดียวแหละ โอ้มัน ขับรถออกมาอย่างนี้มันมีความสุขมากลองไปเที่ยวกันนะครับ ที่เราจะพาไปเนี่ย ก็คือวัดขุนสมุทรจีนนั่นเองเรามาถึงแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเนี่ยเราโทรเรียกรถมารถสกายแล็บเดี๋ยวจะนั่งสกายแล็บไปที่วัดขุนสมุทรจีนนะครับ เรามาดูกันว่านั่งรถแล้วมันจะเป็นยังไง อ้าวออกเลยนะครับมีผู้โดยสาร2คนตามมาโอ้โหแบบว่าทางแคบมากรถคันเดียวผ่านไปนะครับ โอ้กระเด็กกระดนโดโอ้แบบ โอ้สุดๆเลยอ่ะไปที่นี่นะผมผจญภัยมากเลยเห็นไหมครับ ดูทางโอ้โห ดูแบบยาวยิบแล้วก็รถสวนไม่ได้นะครับรถสวนไม่ได้แล้วก็เลี้ยวหักนี่หักโค้งเลยนะแต่ดูถ้าสองข้างทางเนี่ยโอ้เลิศมากเลยนะเป็นคลองอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับพอเราดูจากตรงนี้นะครับ เสาไฟเสาระฆังนี่สวยมากๆเลยอ้าวแล้วก็ ขับมาเขาขับไปเรื่อยๆเขาเรียกว่ารถสกายแล็บ เจ๋งมากอ่ะจุ๋มมากเลยเนี่ยแบบ นั่งไปก็เพลินไป จำเริญตาจำเริญใจเนี่ยหักโค้งแบบเนี้ยอ้าวเราก็มาถึงแล้วมาถึงเดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางนี้นิดหน่อยนะครับไม่ไกลแล้วเราก็จะถึงวัดเนี่ยเราจะเห็นป้ายยินดีต้อนรับ เราก็จะเดินไปที่ วัดซึ่งจะเป็นที่โบสถ์แห่งนี้นะครับซึ่งเรียกว่า โบสถ์จมน้ำนะครับมีหลวงพ่อปากแดงอยู่ภายในมีความเก่าแก่มากเลยแล้วเราก็เดินไปด้านหลังไปกราบสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระยาพิชัย ดาบหักแล้วก็ล้นเกล้ารัชกาลที่5เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และเราก็ จะ เดินมาด้านหน้าซึ่งมีพระพุทธรูปปางห้ามพระสมุทร องค์ใหญ่หันหน้าไปทางทะเล ซึ่งมีพระพักตร์งดงามมากๆเลย แล้วเราจะเห็นวิว ทะเล รับลมทะเลอย่าง ชิลๆมากๆเลย ลมพัดเย็นมาก อากาศดีมากๆเลยตรงนี้นะครับ แล้วมีถนนปูนยื่นออกไปในทะเลเนี่ยเราเห็นไหมครับ เดินออกไปรับลมแล้วก็ถ่ายรูปได้แบบสบายแบบชิลมากอ่ะแบบสุดๆเลยตรงนี้นะครับ โอ้อากาศแล้วลมแรงสบายมากเลย ด้านข้างเนี่ยจะมีเก๋งจีน ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเราจะพาท่านไปกราบสักการะ ขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ นี่ก็คือภายในเก๋งจีนมากราบขอพรกันนะครับ ภายในมีความงดงามมากๆเช่นกันในเก๋งจีนแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เรากราบสักการะขอพรเรียบร้อยแล้ว ก็เดินออกมาก็จะเห็นด้านข้างของ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะครับ และเห็นไหมครับ อันนี้คือโบสถ์ไม้สักโบสถ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปที่โบสถ์ อันนี้เดินดูรอบโบสถ์นะครับ เป็น สลัก ไม้เนี่ยสวยงามวิจิตรมากเลยนะครับ เป็นไม้สักทองงดงามจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับ กราบสักการะ พระพุทธชินราช พระประธานองค์ใหญ่ในโบสถ์ แห่งนี้นะครับ เป็นโบสถ์ใหม่ งดงามมากๆเลย นี่ก็คือ ที่วัด ขุนสมุทรจีนนะเราก็มาทานข้าวกัน เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับ มาขึ้นรถสกายแล็บอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะผจญภัยกันนะครับ เนี่ยทางที่จะไปมันสวยไหมครับ ตรงนี้มัน แบบเสา
แห้งแล้งกันดาร
ที่แขวนระฆังเนี่ยสวยดูไกลๆสวยมากๆเลย นี่เราก็กระดกกระดนโดทะลกทะแลกโอ้นั่งรถแบบตื่นเต้นเสียวอึ้งทึ่งมากเลยนะครับ ที่แห่งนี้ไปกันนะครับว่างๆรับรองว่ามันมากเลยที่ เราได้ไปกันเนี่ยก็คือวัดขุนสมุทรจีนนะครับ สองข้างทางสวยงามมากเลย จะเพลิดเพลินแล้วก็ตื่นเต้นเสียวมากเอาละครับ วันนี้ก็พาเที่ยวที่นี่พอสมควรแล้วหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ